วันนี้ณนนท์จะพาไปเที่ยวห้องพักที่มีวิวภูเขาที่สวยที่สุดเลยค่ะ ที่นี่ก็คือ The Soul จังหวัดสระบุรีค่ะ แวบแรกที่เข้าไปก็คือประทับใจกับวิวมากเลยค่ะ พาไปชมห้องพักกันก่อนนะคะ ห้องพักใหม่สวยสะอาดมากค่ะ เตียงก็นุ่มสบายมาก เป็นที่พักที่ทำให้เราใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายจริงๆเลยค่ะ ช่วงนี้กำลังจัดโปรโมชั่นลด 50% แถมยังมี Afternoon Tea ฟรีเซตหนึ่งด้วยค่ะ ดีงามมากเลยค่ะ ชาหอมมากๆเลยค่ะ เราสั่งอาหารมาเพิ่มอาหารก็อร่อยด้วยค่ะ ทางโรงแรมมีกิจกรรมให้ขี่จักรยาน ไปชมวิวรอบๆบริเวณด้วยค่ะ คุณน็อตหัวหน้ากิจกรรมดูแลพวกเราดีมากเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ วันแรกเราไปสักการะรอยพระพุทธบาท แล้วก็ไปวัดพระพุทธบาทน้อยนะคะ ตรงนี้เราจะต้องขึ้นบันไดไป 100 ขั้นนะคะ มีเด็กเนื้อหอมป๊าป๊าก็เลยต้องวิ่งหนียุงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ก่อนจะออกนะนนเจอด้วงดอกไม้ก็เลยจับออกมาช่วยมาปล่อยข้างนอกนะคะ ระหว่างที่กลับนะคะ ก็แวะที่ Hermit Hut ชอบมากเลยค่ะ วิวสวยมาก ออกกำลังกายซะหน่อยนะคะ แล้วก็กลับมาที่โรงแรมนะคะ ภูเขาที่เห็นตรงหน้านี้จะเป็นภูเขาหินปูนที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ยังมีการพบเลียงผาซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนที่หายากอีกด้วยนะคะ ทานอาหารเย็นที่ห้องอาหารพิมพิมานของโรงแรมนะคะ อาหารอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ประทับใจโรงแรมมากค่ะ ใครกำลังหาที่เที่ยวอยู่แนะนำเลยค่ะ ทานอาหารจนอิ่มแปร่แล้วเราก็กลับไปนอนนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ขับจักรยานไปที่วัดถ้ำบ่อปลาค่ะ ระหว่างทางก็จะชมทัศนียภาพรอบๆ สวยงามมากเลยค่ะ เพิ่งเคยเข้ามาในถ้ำที่เป็นหินงอกหินย้อยแบบนี้นะคะ ด้านในมีค้างคาวด้วยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ กลับมาทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะคะ เป็นอาราคาร์ทให้สั่งได้เลยค่ะ ก่อนจะกลับนะคะ ก็แวะเข้าชมหอมนสิการนะคะ อยู่ติดกับโรงแรมเลยค่ะ ตอนนี้เขาเพิ่งได้รับรางวัลสุดยอดอันซีนของประเทศไทยเลยนะคะ จะมีหูฟังให้ฟังนะคะ แล้วก็เปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆค่ะ ดีมากเลยค่ะ